สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ สวัสดีจักรวาล สวัสดีชาวโลกนะคะ ขณะนี้นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะ ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เป็นเวลาเย็นๆนะคะ แดดร่มลมตกนะคะ เป็นวิวที่สวยงามนะคะ ของจักรวาล สวัสดีค่ะนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาในช่องนี้นะคะ ช่องของความสุขนะคะ สุนะคะ สวัสดีนะคะ คุณน้องนิวนะคะ สวัสดีคุณนิวคนสวยนะคะ <coughs> อ่า Wie viel Uhr คะ
Neun Uhr.
อ่าสามทุ่มนะคะ เป็นเวลาสามทุ่มนะคะ สวัสดีนะคะ คุณนิวนะคะ ใช่หรือเปล่าอ่านถูกไหมคะ สวัสดีคุณนิวนะคะ ที่เยอรมนีสามทุ่มนะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆของจักรวาลมาฝากนะคะ จักรวาลยามเย็นนะคะ เห็นว่าสวยงามมากเลย อยากจะเก็บมาฝากชาวโลกนะคะ วิวแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้โรแมนติกนะคะ แบบนี้นะคะ อยากจะเก็บบรรยากาศที่กำลังท้องฟ้ากำลังจะรับนะคะ รับรับราจากเราไปนะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์หาเหตุแห่งความสุขนะคะ อยากจะมอบบรรยากาศที่สวยงามนะคะ ฝากเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ เห็นว่ามันสวยงามและแปลกตานะคะ <coughs> จักรวาลของเรานะคะ มีอะไรที่น่าค้นหานะคะ สุก็อยู่เขาเรียกว่าอะไรครัวนะคะ อยู่ตรงครัวหน้าต่างตรงครัวเนี่ยแหละค่ะนะหน้าต่างหน้าต่างที่บ้านนะคะ เห็นว่าบรรยากาศสวยงามนะคะ สวยงามแสงนะ แสงที่แปลกนะคะ เป็นแสงที่แปลกดีของท้องฟ้าที่พระอาทิตย์จะลาจากเราไปนะคะ อยากจะเก็บพลังดีๆนะคะ พลังยามเย็นมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ชมอยู่นะคะนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามแปลกตาดีนะคะ ขอให้นะคะ มีความสุขที่ได้รับชมนะคะอ่าก็จะมีรถไฟนะคะ มีเสียงรถไฟผ่านไปนะคะ เพราะบ้านสู่อยู่ใกล้ทางรถไฟนะคะท่านผู้ชมนะ อ่า that's อ่า hi โยเกิน <laughs> โยเกินว่าไงนะคะ อ่า Das sieht schön aus. Es kommt kleiner Regen. Viel Spaß นะคะเขาบอก viel Spaß Im Laufen es tut mir gut. Später. Gute Nacht. Schlafen. Beide gut. Danke dir, Jürgen. Danke, danke. Schlaf dir auch gut นะคะ สวัสดีนะคะคุณเพื่อนแดงนะคะ สวัสดีเพื่อนแดงวันนี้นะคะ เพื่อนสุนะคะนำพลังจักรวาลมาฝากนะคะ พลังแดดร่มลมตกสามทุ่มนะคะ เป็น เป็นเขาเรียกว่าโมเมนต์โมเมนต์โรแมนติกเนาะ เป็นบรรยากาศโรแมนติกที่พระอาทิตย์จะจากเราไปนะคะ ให้ฝากพลังดีๆนะคะ นะคะ มา มาฝากเพื่อนๆนะคะ Ah, Jürgen, ich nehme die Schönheit auch die Sonne Aufgang für ganz äh, so so schön so im Moment im Moment genießen auch die Sonne Untergang. ทำอะไรอยู่จ๊ะคุณเพื่อนแดง อ่ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะคุณเพื่อนแดง อ่ะไม่รู้นะคะทำไม่เป็นนะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่านะคะ เวลาก็จะร่วงโรยไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ก็กำลังจะจากเราไปโอ้ ประมาณนี้นะคะพระอาทิตย์กำลังจากเราไป สวัสดีเพื่อนชาวโลกนะคะ เก็บบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลัง จะลาจากเราไปของจักรวาลและพลังดีๆของธรรมชาติมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราจะมอง มุม สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แสง ท้องฟ้านะคะ มีทุกมิตินะคะ มีทุกมิติของจักรวาลนะคะ จักรวาลอยู่ข้างเรานะคะ สูดลมหายใจให้ลึกๆนะคะ ให้อยู่กับตัวเอง อยู่กับจักรวาลนะคะ เราเกิดมาจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติอยู่รอบตัวเรา ธรรมชาติก็คือธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาตินะคะ สวัสดีนะคะ คุณสม สมพันธ์หรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่าโทษนะคะ ถ้าอ่านไม่ถูกขอโทษนะคะ ที่ติดตามรับชมอยู่ อ้า สวัสดีค่ะน้องแตน <laughs> สวัสดีค่ะน้องแตนเบลเยียม <laughs> สวัสดีค่ะ พี่สุยังไม่ได้ไลฟ์นะคะ พอดีโผล่เอ่อโผล่หน้าต่างออกมาแล้ววิว เห็นวิวกับบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดิน ก็เลยเก็บบรรยากาศ ตอนแรงๆมาฝากกันจ้า ถูกต้องค่ะ ขอขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะนะนำพลังดีๆของจักรวาลโมเมนต์นี้นะ บางทีคนเรานะคะ ก็ไม่มีโอกาสที่ได้จะมานั่งชมวิวสวยๆนะคะ ของบรรยากาศของท้องฟ้าที่เขามีหลากหลายสีนะคะอาอาจจะรำคาญคนภาคหน่อยก็ขอโทษนะคะท่านผู้ชมเนาะ เห็นแล้วมัน ในความรู้สึกแล้วสวยนะคะ อยากจะเก็บมาฝากท่านผู้ชมเนาะ อ่าอยากจะเก็บมาฝากสวัสดีค่ะ ยินดีนะคะ ยินดีนะมากขอบคุณที่เข้ามาในไลฟ์ของสุนนะคะ ใครใครที่ชอบพลังจักรวาลพลังดีๆนะคะ เก็บมาฝากกันนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ จากลากันไปแล้วมากันสั้นๆนะคะ อ่า ไปเที่ยวไหนมาน้องแตนนะคะ น้องแตน น้องแตนเบลเยียมเห็นไปเที่ยวทะเลนะคะ ทะเลเบลเยียมวันนี้พี่เข้าไปดูอยู่เนาะว่ายน้ำเผื่อด้วยนะคะ อ่า บรรยากาศเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตอนนี้สีแดงหายไปแล้วนะคะ เหลือแต่สี สีทองที่เขาอีกสักสิบนาทีเขาก็จะลาลับ จากเราไปนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นมา มาให้ความอบอุ่น แล้วก็ให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นนะคะ ตอนนี้เป็น บรรยากาศเขาเรียกว่าโรแมนติกเนาะ มันโรแมนติกโรแมนติก นะคะ อยู่แถวแถวเยอรมันนะคะ เยอรมันสามทุ่ม นะคะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะ มันก็ประมาณนี้เนาะ สวยนะคะ สวยดี สวยดีนะคะ ขอให้มีความสุข อ่า รถไฟมานะคะ มองไม่เห็นนะคะ มันมืดเนาะ อ๋อ นั่นไง เห็นหน่อยๆรถไฟมานะคะ จากลากันไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ